ผม
เย้ขอบคุณครับพักได้เลยครับขอบคุณครับ
วันนี้เป็นงานเปิดตัวค่าย VOM Records ครับ ซึ่งจริงๆค่ายเนี่ยเราตั้งกันมา
นี่ แต่แต่ยังลืมลืมหนึ่งอย่างนะฮะแม่ยังรับงานแสดงอยู่นะฮะก็ก็จ้างงานกันได้เหมือนเดิมนะครับผม
ปีนี้ปีที่สี่แล้วครับแต่ว่า เพิ่งได้มี เวลาที่เหมาะสมในการเปิดค่ายที่จริงๆครับเพราะว่าหลังจากที่เริ่มต้นเราเจอโควิดมาประมาณสามปีได้ปีนี้ก็เลยรู้สึกว่า
รับอยู่นะฮะทำได้หมดทุกอย่างนะครับวงต่อไป รู้ไหมฮะวงอะไรฮะ อะไรนะฮะ
ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้อง
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
เปิดตัว
เดินหน้าต่อแบบเปิดตัว
อ๋อพี่แอบ
เปิดตัวค่าย
ชัดเจน
แอบแอบรู้มาก่อนแอบรู้มาก่อนโอ
แนวนี้สักทีหนึ่งครับผม
ค่ายค่ายเราจะเน้นไปทิศทางไหนครับปกติแล้ว
เคครับถูกต้องฮะเดี๋ยวต่อไปได้เจอกับโอทาวกันแล้วนะครับนี่ก็เป็นวงใหม่
จริงๆแล้วก็จริง ๆ แล้วไม่เราไม่ได้จำกัดแนวเพลงนะแต่ส่วนใหญ่อะ
ที่ประกอบไปด้วยทั้งคนเก่าและคนใหม่มารวมในวงใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ
เด็กรุ่นใหม่ก็จะเป็นแนวร็อก ที่ชอบดนตรีร็อกดนตรีเมทัล
นี่
อ่า
บอกเลยนะครับผมว่ารับรองว่า
ทิศทางหลังทิศทางหลังจากเนี้ยครับก็คือว่าเป็นแนวนี้หมดเลยหรือว่าอะไรก็ได้แล้วแต่มาได้
มันอย่างแน่นอน มันอย่างแน่นอนวงนี้ยืนยันคำเดิม ขอร้อง
คือ
เลย
นะฮะ
เราก็จะเน้นความ
ระวังเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า
หลากหลายและแตกต่าง
อ่าหลากหลาย
ทั้งบุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่จริงนะครับผมและอะไรก็ตามที่เป็นการสูบสโมกขึ้นไปฮะตรงบริเวณนี้จุดไม่ได้นะครับผมแล้วก็ระวังนิดนึงนะครับผมระวัง
ในความรู้สึกว่าที่ ในค่ายบ้านเรายังไม่มีแนวนี้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำอะไรที่มันประหลาดมัน มันมันนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันมีอะไรที่แบบมัน
เอ่อเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะบริเวณงานของเราไม่อนุญาตให้ดื่มนะครับผมก็วิธีทางเราเองนะฮะ
มันแตกต่างจากที่เคยได้ยินมาแล้วก็ เราจะพยายามที่ทำให้ ดนตรีสาย หนักๆเนี่ยได้มีพื้นที่ในการ
นี่มีพี่ชายผมมานะฮะ Happy Birthday นะฮะพี่ไอ้นะฮะ
ได้ปล่อยแล้วก็ออกงานมาเรื่อยๆครับ
อย่างนี้เรามีวิธีเลือกศิลปินมาอยู่ในค่ายยังไงบ้างครับ
นี่ไงฉลองวันถูกต้องแล้วพี่มาฉลองวันเกิดในงาน
รอไว้ก่อนเลยฮะ
Wall Open House ถูกต้อง
อ้าวเหรอไอ้หน้าตา
นี่ เอามาเอามา
นะ
เป็นบอยแบน
เอามา
ผลผลงานต้อง
ด์เลยนะครับ
พี่ไอ้บอกไม่ต้องขนาดนั้น
จำคัญคือเลยต้องเป็นตัวตัวเองครับ
อ่า
โอเค
มีผลงานที่ชัดเจนมี
อ่าใช่ใช่
รอแป๊บเดียวนะฮะตอนนี้กำลัง set up กันอยู่นะครับ
ความแบบมั่นใจว่าเราเราจะยืนตรงนี้จริงๆอะไรเงี้ยเป็นตัวจริงครับของ
อ่า
ผม
อ่า
ของแนวนี้ครับผม
ว่า
แนวโน้มทิศทางของ
เดือดกันอย่างแน่นอน
แบบวงดนตรีเมทัลของเราอย่างเงี้ยในบ้านเรามันพัฒนาหรือเติบโตขึ้นจากเมื่อก่อนไหมครับ
ข้างหน้า ข้างหน้าผมยังเห็นว่าอาการยังโอเคอยู่หลังจากผ่านไปวงแรกนะฮะแต่มีการเปลี่ยนนะฮะจากคนที่อยู่แถวหน้าสุดย้ายไปอยู่ข้างหลังบ้างนะฮะ
ผมว่าผมว่าตอนนี้ คนเริ่มเปิดโอกาสเด็กเริ่มเปิดโอกาสในการฟังเพลงมากขึ้น มีตัวเลือก
ครับ
ผมว่าเดี๋ยวกราฟนะครับมันจะวิ่งขึ้นอย่างนี้เรื่อยๆยันถึงวงสุดท้ายนะฮะขึ้นจนถึงขีดสุดนะครับผมรับรองว่าวันนี้เดือดกันอย่างแน่นอนแต่
ที่มากขึ้น ผมว่าตอนนี้ ทิศทาง เป็นเป็นไปที่ดีมากๆและไทยเราเนี่ย ไม่แพ้ เอเชียรอบบ้านเราเลย
ขอให้
อ่า
ระวังระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยกันนิดนึงนะครับผม
แล้ววันแล้ววันนี้การมองการฟังเพลงในบ้านเราเป็นยังไงบ้างเพราะว่าการฟังเพลงของคนมันเปลี่ยนไปทุกๆวัน
ฝากรบกวนเรื่องนี้เป็นการดีเลยนะฮะเพราะโรงพยาบาลใกล้สุดคือโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
จริงๆบ้านเราตอนนี้การฟังเพลงมันหลากหลายมากขึ้นนะแล้วก็เด็กๆก็มี
ฝากระวังเรื่องนี้เป็นการดีนะฮะ
โอกาสได้ฟังเพลงที่มันหลากมากขึ้นเพราะมันมีอินเทอร์เน็ตมี
เออ อ่ะ
เอ่อ Spotify มี YouTube มีสตรีมมิ่งต่างๆที่เราสามารถเลือกฟังได้โดยที่แบบ
ระหว่างนี้นะฮะก่อนจะเข้าสู่วงต่อไปนะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราอีกสักครั้งแล้วกันนะครับผมอ่ะ
เรา
พูดเมื่อพูดเสียงใครขึ้นมาอย่าลืมส่งเสียงดังๆครับขอเสียงให้กับ Jack Russell Jeanswear
เอ่อสมัยก่อนเราต้องรอเพลงจากวิทยุนะตอนนี้เราเราเลือกฟังได้หมดเลย แล้วก็พี่พี่ว่าคือตอนนี้คือนักดนตรีบ้านเราก็เก่งทั้งนั้นเด็กรุ่น
นี่ Boost Speed T-shirt Studio
ใหม่ก็เก่งทั้งนั้นเลยแล้วก็มีความสามารถที่จะสร้างส
Ultra by Newnan
ร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆออกมาได้แล้วก็แตกต่างได้ครับ ผมครับ
Digital Painting Speed
สุดท้ายแล้วฝากค่ายเพลงเราครับผม
ครับผม
นี
ครับก็คง่ฝากเพลงเอ้ย ฝากค่ายครับ
No Man Support
วันนี้
อ่
วันนี้
เป็นศิลปิน
านี
ติด
มาก่อน
ติด่ นะครับก็คงฝากค่าย VOM Records ของผมกับพี่โอ๊คด้วยแล้วกันนะครับ
รับรองวันนี้ อยู่กันอย่างยาวๆผมก็อยู่กับพวกคุณแหละไปกันอย่างยาวๆนะครับผมก็จะขึ้นมาพูดคั่น
ก็วันนี้ก็ถือว่า ดีใจมากๆที่พวกเราเดินทางกันมาไกลมากๆ แล้วก็ฝากศิลปินในค่าย
ระหว่างวงนี้เลยมีข้อมูลอะไรอยากถามผมถามได้เลยนะฮะ
แล้วก็ฝากเพื่อนๆทุกคนสนับสนุนแล้วก็สื่อพี่ๆสื่อทุกคนด้วยนะครับ
หรือถ้าเกิดใครหิวข้าวอยากให้ผมแนะนำร้านอาหารแถวนี้อร่อยๆ
ได้เลยครับพี่
ครับขอบคุณครับ